ครับโอเคครับก็ เสร็จลงไปแล้วนะครับกับ อ่า recital ของพวกเรานะครับผมกับ ห้าผู้บรรเลงนะครับ ก็ ดีใจอย่างยิ่งนะครับที่ อ่าผ่านมาด้วยกันนะครับผมขอบคุณ อาจารย์ทุกๆคนนะครับที่ให้ความอ่าดูแล ให้อ่าข้อแนะนำต่างๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ผู้ชมนะครับอ่าเรียนเรียนเชิญทั้งห้าคนนะครับผมอ่าทางนี้ครับผม เรียกเรียก มี มีใครอยากกล่าวคำในใจไหมครับอ่าเริ่มคนแรกเลยครับ คนนี้เป็น อ่า พี่ที่เคารพรักนะครับผมอ่าครับพี่คนนี้คนแรกเลยครับ
สวัสดีครับ ผมปรีชานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ ดีใจมากครับที่ มาถึงวันนี้ครับ ขอบคุณอาจารย์ทุกคนที่ให้คำแนะนำให้ดูแลเป็นอย่างดีครับ
สวัสดีครับผมอิทธิพลนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับอาจารย์ตื่นเต้นดีครับ ครับสำเร็จแล้วครับผมขอบคุณอาจารย์ด้วยครับที่ดูแลแล้วก็ให้คำปรึกษาครับผม
ผมก็ได้พูดไปแล้วนะครับอ่าต่อไปเลยครับเพื่อน
ครับรู้สึกดีใจครับที่ได้เข้ามาเรียนที่นี่ จนถึงวันนี้ครับ แต่ละคนเข้ามานี่ก็ไม่มีใคร เล่นกีตาร์คลาสสิกเป็นเลยนะครับ มาถึงวันนี้ได้ผมมานั่งฟังดู ดีครับ อาจารย์สอนดีครับ ครับ
เรียนในบางนี้ลูก
ค่ะหนูก็ดีใจมากที่มาถึงตรงนี้ได้ก็เพราะมีอาจารย์ที่คอยแนะนำให้คำปรึกษาพวกหนูอะค่ะ ก็ ดีใจมากเลยที่ตัวเองมาถึงตรงนี้ได้
พิธีกร แสดงด้วยพิธีกรด้วย
ถ่ายรูปด้วยครับ ก็เรียนเชิญอาอาจารย์บอลท่านแรกครับมารับอาของที่ระลึกนะครับผม ตอนตอนนี้ตากล้องต้องเป็นคนมอบครับอ่าฝากถ่ายรูปด้วยครับ ล็อกล็อกล็อกกล้องวิดีโอไว้ตรงนี้แล้วก็แล้วก็ไปเอากล้อง สอง
ต้องถ่ายเอาตัวไหนพี่ เอาตัวนี้ไหม
อ่ะตัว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 นั้นแหละ
ตัวนี้นะ
ใช่ใช่
อะไร อันนี้ให้ให้กรรมการหรือให้กรรมการให้เรา
ให้ให้ให้
ให้กรรมการนะครับ โอ้น่ารักน่ารัก
ลูกลูก
อ้าวนี่ถ่ายแล้วเหรอ
ยังยังครับ
ยังครับยังครับ ปรับอยู่ปรับว่าเป็นอันนี้
เอา
เอากล้องมือถือก็ได้
กล้องมือถือก็ได้ไม่เป็นไร เอามาเรียงตามคนเลย
เอาถ่ายยังครับ
ถ่ายอันนี้ก็ได้ครับพอได้อยู่ครับอาจารย์
แน่ใจนะ
ครับได้หนึ่งสองสาม What the fuck
อ่า
ได้ไหม
ได้ครับได้
โอเคโอ้
อ่า
ครับ ยินดีด้วยยินดีด้วย
One two one two three โอเคครับ
โอเคครับโอ้นี่ยังสั่นไม่หายเลยใช่ไหมนี่ รู้สึกรับรู้ถึงแรงสั่นได้จากตรงนี้เลย
นะครับ One two three ครับผม
โอเคครับ ได้ได้ปีกห้องอีกแล้ว อ่ะเยอะมากเยอะมาก ห้องใหญ่
หนึ่งสองสาม โอเคครับ
โอเคครับดีด้วยครับ
หนึ่งสองสาม
โอเค โอ้สวยสวย
นี่นี่นี่
ขอขอ
เข้าไปตรงกลางนี่เลย
มันไม่โฟกัสเลย มันไม่โฟกัสให้
โฟกัสแบบเดิมนั่นแหละ
ไหนยัง
ยังครับ
เอากล้อง
ได้ไหม ได้ไหม
หนึ่งสองสาม
โอเคยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
ครับเชิญอาจารย์อาจารย์อาจารย์ สุกรครับผม เช่นเช่นตรงนี้ครับ อ่าอันนี้เป็นดอกไม้ สวยงามครับ อ่าครับ
หนึ่งสองสาม
โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคครับ เป็นสัญญาณเก่า
หนึ่งสองสาม
อ่าคนต่อไปนะครับ
หนึ่งสองสาม
พี่ตั้ง auto แล้วนะ มันไม่โฟกัสหรอ ไม่มันต้องเป็นอย่างนี้ตั้ง auto ไว้แล้ว
หนึ่งสองสาม
ไหนดูสิ หนึ่งสองสาม เอาใหม่ครับบอมหลับตาหนึ่งสองสาม โอเคครับผม
อยากเห็นตากล้องมืออาชีพของแท้นี่ต้อง เช็ครูปด้วย
ทำทำหลายหน้าที่มากเลยครับ ครับ หนึ่งสองสาม
อันนี้ก็หลับตาแล้วบอก
อ่าไม่ไม่หลับตาเอานี่ลิฟต์
อ๋อตาปิดใช่ไหม
โอเคครบแล้วใช่ไหมครับ
เวลายิ้มมัน
อ่ะ โฟกัสเหมือนเดิมโฟกัสเฉพาะจุดตั้งไว้ที่ตรงกลาง
เอา
เชิญอาจารย์
นะเชิญครับอาจารย์ต่อ
ต่อครับผม จบจบจริงๆใช่ไหมครับ
ยังไม่
ยังยังนะ
ยังไม่ส่งเล่มใช่ไหม
ยังยังเรียบ
ส่งเล่มเล่มยังไม่ส่งมาให้
เดี๋ยวอันนั้นปิดไว้ก่อนนะครับ ครับ
แล้ว
เอาไปแรงสั่นสะเทือน
อันนี้ถ่ายถ่ายรวมกันเลยใช่ไหม
อันอันนี้ตัวแทนไม่อันนี้เป็นของทั้งหมดแต่เป็นตัวแทน
อ๋อโอเค
เห็นหมดไหม
ไม่หมดครับ
ถ้าไม่หมดก็เอาที่เท่าที่ได้ก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอืม
เดี๋ยวมีนอกรอบอยู่แล้วครับ
อ่าหมดครับหมดหมดอันนี้หมด หนึ่งสองสาม อีกรูปครับ หนึ่งสองสาม โอเคครับ
มอบรูปให้ครับ อ่ารูปอยู่ไหนครับ เป็นเหมือนของขลังเลยนะครับรูป
ใช่เก็บไว้ที่นู่นครับ น้องๆจะได้มาดู
หนึ่งสองสาม
อ่า
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
เชิญครับ
พี่บัว
หนึ่งสองสาม อ่าเออพี่เขาหลับตาครับ
อ่า
เริ่มเป็นงาน หนึ่งสองสาม โอเคครับ
โอ้ย ปิดตาก็ช่วย
หนึ่งสองสาม อ่าเอาใหม่นะรอพี่เขาเสร็จเสร็จก่อน
เอาเลยเอาเลย
หนึ่งสองสาม โอเคครับ หนึ่งสองสาม โอเคครับเฮ้ยเอาใหม่นะครับอาจารย์หลับตาครับ อาจารย์หลับตาครับ
จังหวะจังหวะได้ กล้องยี่ห้ออะไรทำไมมัน
หนึ่งสองสาม
มันหมานหลับตาจังเลย
ครับได้ครับได้ อ่า ลืมตากว้างๆนะครับ หนึ่งสองสาม โอเคครับ
ครับ
โอเคครับ อยากอยากฮัลโหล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  ฮัลโหล
ปิดคอมแล้วด้วยวะ
เช็คเช็คเช็ค test one two three โอเคฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล เกิดอะไรขึ้นเช็ค test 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 โอเคครับผมอยากอยากให้อาจารย์กล่าวอะไร เกี่ยวกับ พวกเรานะครับอาเชิญเชิญ
อันแรก
ท่านแรกครับดรกฤษกรครับเชิญเชิญตรงนี้นะครับเพราะสายไมค์ค่อนข้างสั้นมากเลยครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ เห็นพัฒนาการในวันนี้นะครับ ก็ชื่นชมกับทุกคนนะทำได้ดีกว่าวัน pre-test อีกนะครับ ก็แล้วก็การจัดบรรยากาศด้วยความเป็นกันเองนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับกับทุกคนนะที่ที่มาตรงนี้แล้วก็จะออกไปนะครับออกไปรับใช้สังคมออกไปเป็นผู้ ถ่ายทอดงานทางด้านดนตรีอีก แล้วก็จะได้มีลูกศิษย์ลูกหา แล้วก็สามารถนำลูกศิษย์เราก็เข้ามาสู่มหาวิทยาลัยมหาสารคามได้อีกครั้ง แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ ได้มีอาชีพ ได้มีการใช้ชีวิตได้ ได้อย่างมีความสุขต่อไปนะครับ ประสบการณ์ที่เรียนรู้แล้วก็ทุกอย่างในมหาวิทยาลัยก็เป็น เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถแก้ไขไปได้ด้วยดี และรวมถึงชีวิตด้วยต่อไปเราก็จะเจออะไรมากมายเลย ก็เป็นกำลังใจให้กับ ทุกคนได้ดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข แล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผม เชิญท่านถัดไปครับอาจารย์ ต่อ
ครับผมนะเอาวันนี้ก็รู้สึกนะครับภูมิใจนะฮะที่ ทุกคนนะครับได้นำเสนองานของตัวเองนะฮะในเรื่องของการแสดงแล้วก็ในส่วนของการผลิตงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ background หรือ room ที่ใช้ในห้องนะครับเรื่องของ ชุดเบรกนะฮะเรื่องของ คนดูนะครับที่มีคุณพ่อคุณแม่นะครับต้องต้องขอบคุณนะครับที่ให้ให้การสนับสนุนแล้วก็มาให้กำลังใจนะครับโดยเฉพาะเพื่อนๆนะฮะก็ รู้สึกว่าวันนี้เขาทำได้เต็มที่มากนะครับก็เราก็ support นิสิตมาตลอดนะครับในเรื่องของการให้คำปรึกษาให้คำแนะนำต่างๆนะครับวันนี้ดีใจมากนะครับก็ทำได้เต็มที่นะครับก็จะเป็นในส่วนหนึ่งสิ่งเล็กๆนะครับที่เรา จัดขึ้นก็คือในส่วนของการ นำเสนอนะครับในการเล่นบรรเลงนะครับ อันนี้เป็น เป็นจุดเริ่มต้นนะครับเผื่อมีใครที่แบบว่าอยากจะทำผลงานหรือจะเป็นนักกีตาร์หรือเป็น ทำอาชีพทางดนตรีด้านอื่นก็ก็ ก็ไปไปทางที่ดีนะครับ ก็ก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จครับผมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์วันครับผม
ไฟช็อตไปนิดหนึ่ง
หลุดปากผมมาทีหนึ่งแล้ว
ครับ ครับก็สวัสดี คณะกรรมการนะครับ แล้วก็ที่สำคัญผู้ปกครองทุกท่านขอบคุณนะครับขอบพระคุณเลยที่ให้เกียรตินะครับมาเป็นกำลังที่ยิ่งใหญ่ของของของนิสิตเลย กำลังที่ยิ่งใหญ่ ของนิสิตทุกคนที่นั่งตรงนี้วันนี้เล่นดีมากนะดีคือดีกว่าวัน pre-test นะครับทุกคนเลย ผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งเป็นมาจากกำลังที่ยิ่งใหญ่ที่นั่งอยู่ด้านหลังนะขอเสียงปรบมือให้กับ ผู้แม่ผู้ปกครองที่มาร่วมให้กำลังใจนะครับขอบพระคุณนะครับที่ให้เกียรติที่ให้เกียรติ วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ของเรานะครับ ก็แสดงความยินดีกับลูกศิษย์นะครับ จริงๆมาถึงวันนี้ที่ไรผมจะรู้สึก ใจหายนิดนึงนะครับ เพราะว่ากว่าจะรู้อยู่กันมาสี่ปีก็เริ่มรู้ใจกันก็ต้องจบจากกันไปแล้วนะครับก็ไปเส้นทางสายอาชีพของของตัวเองต่อไปนะครับ ก็จริงๆวันนี้เป็นความสำเร็จขั้นหนึ่งเล็กๆนะครับ แต่สำคัญมากในชีวิตของเรานะครับ เป็นบทพิสูจน์บทหนึ่งของชีวิตมหาลัยนะครับที่ที่เราอยู่มานะครับ ความรู้ในห้องเรียนเป็นแค่ส่วนหนึ่งอาจารย์จะพูดเสมอนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มากกว่านั้นก็คือประสบการณ์ที่ได้จากการใช้ชีวิตในมหาลัยตลอดระยะเวลาในหลักสูตรนี้แหละ นะครับ ฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ เราก็ยังกลับมาเยี่ยม วิทยาลัยดุริยางค์ของของเราได้ตลอดนะครับ ยังยังเป็นอาจารย์เป็นลูกศิษย์กันอยู่ตลอดนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันครับ
ก็ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกๆคนเลยนะครับ ผมที่ได้มารับชมพวกเรานะครับผม เราพวกเราจะได้จบ แล้วครับ <laughs> ตื้นตื้นตันตรงนี้แหละครับ <laughs> โอเคครับสี่ปีที่รอคอยนะครับ โอ้โห เหงื่อตกกันหลายรอบเลยทีเดียวนะครับ ผมทุกๆคนนะครับ แต่ก็ทำเต็มที่นะครับ ถือว่าทุกคนนี้ได้ทำเต็มที่แล้วนะครับ ก็ เอ่อ กลับบ้านสงกรานต์กันนะครับผม <laughs> ผมรอกลับมาตั้งนานแล้วครับ ขอบคุณขอบคุณอีกครั้งนะครับ ผมขอบคุณมากนะครับ
อ่า ถ่ายรูปรวมไหมถ่ายรูปรวมหน่อยไหม
ถ่ายรูปถ่ายรูปรวม อ่ะถ่ายรูปรวมหน่อย
ตากล้องพร้อมไหมครับ